สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อ สวนมะม่วงพ่อใหญ่ น้ำแห้งหรือยังเนาะนี่เนาะ ใส่เหี่ยวยังเนาะนะ ไก่ ไก่เอ้ย ไผใส่เหี่ยวยังเฮ้ยนี่เฮ้ย ฮะ ไผใส่เหี่ยวยังนะน้องนี่ ใส่หนกบ่ โอ้ ปะปะ แม่มันมาอยู่พี่น้องก็แม่นไปศรีสะเกษอีกแล้ว ปะ ไปเด้อไปเด้อ ลงมา
ถูก
ดำดำ <laughs> ได้ยังเมื่อจังหันนะ โอ้ พ่อแต่ยังพ่อบ่อยู่เลยเอ้ยกินแต่ไข่ ปะ ลงมา ลงมา
ไหนเล่นกินข้าวนะ
คือย่าก่อนคันสิลงนะ
ถูจ้าก่อน อืม
เกิดใส่เกือบน้ำ
ปลาลุงจะเกือบ
เกือบอยู่ใส่
ให้เกือบ
ใส่เกือบก่อน
เกือบหามากก่อน เกือบหามากก่อน
เร็ว แล้วยังกินข้าวนะ <coughs> ข้าวจี่ ใส่เกือบก่อน
เอาเกือบมา
นั่งอุ้มมาคายมาถั่วคำว่านนี่ เฮ้ยเอ็งว่าชีวิตแล้ววะสะยังอย่าพอบ่อยู่อย่าพอไป คำสีดาหรือบ้านนาสีดาแหละ
อืม แม่โทรมาเมื่อคืนนี้ เห็นแม่ละหาย
บ่กินฮอดข้าว บ่กินฮอดไอ้แคทบ่
จับ จับโทรศัพท์ถิ่ม ตีโทรศัพท์
พูน <laughs> สมหน้าคนนี้ป้าดื้อนะ แคทไปใส่ มันไปใส่
ไปหาเถ่าอาย
มันไปใส่แคทนะ
ไปหาเถ่าอาย
โอ้ เขาไปหาเงิน เขาไปเอาปลามากิน เออเป็ดอาบน้ำ อันนี้มาหน่อยต้นเฮยดำ
อืม
พอมันว่าอย่างอยู่หัวนึกไปนะ
อืมมันเอา
ลงมาลงมาปอนมันลงมา แล้วใส่พักไม่เถามึงน่ะ ขี้ไก่ตะบ่นี่เฮ้ย ขี้ไก่บ่นี่นะ เออเดี๋ยวสิลงไปคอมันเมื่อใส่อันให้พักเป็ดนี่แม่อีกไหม
ก็แบะกิน
<coughs>
เรียบร้อยบาดนี้
อืมเนาะ
ตอนน่ะความงาม
พักหนาแรงเอ้ย เออ เด้ย ไป ไปขึ้นเทิง ห้องน้ำแม่ ดำ
ไปก่อนไปก่อนหาเต้านมก่อนหานมก่อน
ดำจ้ะ
นั่นน่ะป้ามันบ่ได้โง่มาง่ายได้
<laughs> ตัวอย่างงามๆตัวฮะ หันหน้ามาหาเทนพี่ ตัวอย่างงามๆ โอ้ย
เอาขึ้นไปมันแห้งมันแหละ
ดำ
ไปก่อนไปก่อนแม่เอานมก่อน
ไอ้รีลอมคืนไอ้แทนโตให้โตไปใส่ยาดีไอเอง
เอ๊ะผมตู้บ่ได้ไอ้บ่ได้อีเว้ย เบิดเลยนะมะขามน่ะ ตัวกินจี้โตก็ได้
<laughs> อย่างมาเร็ว
เบิดเลยเบิดในคามเหรอ
ขึ้นมาใส่ขาวบูซาพี่น้องหาไก่ เออเดี๋ยวมันมา มามามา ห้องแม่โอ้ยหิม พี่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  <laughs> แม่มันไปศรีสะเกษฐานผู้ส้มเลย ต้นมะม่วงพ่อใหญ่ มาก็เป็นดอก <coughs> ย่างย่างย่างพี่พี่ ปะ เอลเอลเอลเอียงเอียงจะสั่งเลยย่าง ย่างอะไรให้อุ้มมีอะไร ไปย่าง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  ปะ ไปเบิ่งปลาด้วยค่ะ มื้อนี้ <coughs> บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะ <coughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> ปลาปลาอย่าเทน พี่พี่พี่มาสิมา เออ ปลาไม่ใช่ปลาใช่ อยากกินปลาบ่ ฮะ อยากบ่ ฮะ งานอยากกินปลาบ่ปลามาพี่เด้อ มามามา ใช่เต้นได้เต้นได้มาพี่เด้อ มาเต้นเด้อ สิมา เต้นอยู่ไสบ้าเต้น อืมเอ้ย เออ เออ แม่ แม่ <laughs> ปะปะ นั่งมื้อปกตินางสิขึ้นมานอนเฮาเจ๊ดำเมื่อคืนมาขึ้นมาแคทบ่อยู่แคทไปไทย ไปศรีสะเกษ ไปหาน้าสาวเพิ่นปะ ไปเยี่ยมน้าสาว น้องแม่ค่ะ สาวก็มาแล้วนะคะเหลือแต่คนขุด อืม <coughs> ปะปะปะ มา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว แสงตะเวน เออ ใส่เต้นเด้ เต้นเด้ ยัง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 คุณเด้ เออ <coughs> อย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ ใส่เต้นเด้ เต้นอยู่ไหน ทิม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 เออ อะไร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  เออเออเออ มันกำลังว่าเป็นพี่น้องเอ้ย แม่ แม่ กับดำ ดำเด้ ดำ ดำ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  ดำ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  นำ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  ใช่ ใช่ ใช่เต้นเด้ ใช่เต้นเด้ นี่ไอ้เต้นเสีย เต้นอยู่ไสเต้นนะ ป้าโถยเต้นเต้น ป้าไอ้เต้นตื่นเลยได้อนะ ไอ้เต้นตื่นแล้วป่ะ ย่างกัน ไอ้เต้น เต้นเอ้ย ไป นี่ใช่ ใช่ไอ้เต้นเนี่ย ลาไปเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุย่างกันจุย่างน้ำ จุย่า จุย่านะแม่งานนะกะ